ไอ้เหี้ย ไอ้ตู่ ไอ้เนี่ยสมองอ่านก็ไม่ออก โดนครูมิ้นตีตั้ง 5 ล้านกว่ารอบ
กูไม่ได้โดนตี 5 ล้านกว่ารอบ เอ็งชอบด่าเขาไอ้ตู่ โง่ เอ็งด่าเขาไอ้เหี้ยเหรอ
อ๋อ เพื่อนข้างบ้านด่า ฟังดีๆ อีโฟ
อะไรนะ ฟังดีๆ
อีตู่เฟสไง ฟังดีๆ
ไอ้ตู่ เอ็งอะชื่อปริน ตอนเนี้ยเอ็งเปลี่ยนเป็นปายุทธแล้ว เอ็งอะชื่อประยุทธ์ ประยุทธ์ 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 ตู่ทอง ตู่ทอง
ไอ้ตู่เฟส ไอ้ไร้สมอง
อะไรนะ เพื่อนข้างบ้านด่าเหรอ ใครอะ เอ็งส่งเสียงดังใช่ปะ บ้า ฟังดีๆ
เขาจะบอกครูสาวิตรีว่าน้องเอ็งด่าเขา ไอเด็กอนุบาลทับ 500 ฟังอะไรอ่ะ ได้เสียงเงียบ ฟังอะไรอ่ะ ได้เสียงเงียบ
โอ้ เด็กอนุบาลทับ 500 ฟังดีๆ ตู่ ตู่ ไอ
ไม่ดี
จริงเปล่า ยังไม่ได้กัน พูดได้ไงวะ ไอ้ยัง เมื่อกี้กลัวอะไร
เกิดอะไรขึ้น เล่น Free Fire ดีกว่าไอ้ตู่ ไอ้ตู่เฟส
Free Fire ไปเล่น Free Fire กัน
ไหนบอกแล้วเล่น Roblox ไง อีไอ้พี่ อะไรอีเฟส อยากคุยด้วย เออ เล่นจะมอง